ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาทำนะครับผมถังเก็บเครื่องมือนะครับผมจากเศษของเหลือใช้กันนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ทำการผ่าถังนะครับผมก็จะใช้เป็นถังสีน้ำเงินเนี่ยแหละก็จะมีขายตามร้านของเก่านะครับผมไม่เกินใบละ10 บาทนะครับผมก็จะตัดเป็นทั้งหมด3ชิ้นครับ ในส่วนของด้านบนเนี่ยครับผมก็จะแบ่งไปทั้งหมด2ชิ้นนะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับเปิดอ้าทั้ง2ฝั่งนะครับผมก็ทำการตัดไปเลยอันนี้เราก็ทำการตัดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้เป็นทั้งหมด3ชิ้นครับในการตัดนะครับผมก็ต้องตัดแบบว่าให้มีทั้งมือจับทั้งฝาปิดแล้วก็ตัวด้านล่างแบบนี้นะครับผมต่อมาที่ผมก็ทำการเสริมนะครับโดยทำการตัดไม้นะครับผมทั้งหมด4ชิ้นบวกกับฝาอีกอย่าง2ทับเป็น6ชิ้นนะครับผมก็ทำการตัดเลยอันนี้ก็จะทำการวัดมาก่อนนะครับผมก่อนที่จะตัดนะครับผมก็ใช้วงเดือนเนี่ยครับในการตัดครับ ก็จะประมาณ25เซนนะครับผมสำหรับการตัดในแต่ละชิ้นครับ ต่อมานะครับเมื่อเราทำการตัดไม้เสร็จแล้วก็จะเป็นการประกอบนะครับผมก็จะประกอบไม้นะครับติดกับตัวถังแบบนี้เลยก็จะเป็นตัวฝาทั้งหมด2ฝานะครับผมก็จะยิงน็อตทั้งหมด3ตัวครับสำหรับการทำงานนี้ก็ง่ายๆครับผมก็จะ mark ไว้แล้วนะครับผมแล้วก็นำไม้มาเสมอกับตัวขอบที่ผมได้ mark ไว้แบบนี้เลยนะครับการทำงานก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรยุ่งยากครับผมต่อมาก็จะติดกับไม้ติดกับตัวถังนะครับผม ก็จะยึดไปก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยแก้ ปัญหาทีหลังนะครับถ้ามันปิดขวาไม่ได้ครับก็จะประมาณนี้ครับก็จะยึด3ตัวเหมือนกันนะครับผมต่อมานะครับเมื่อเราทำการยึดตัวด้านข้างเสร็จแล้วนะครับก็มายึดอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะยึดเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับผมทั้งหมด4มุมแบบนี้เลย ก็จะไล่ยึดไปเลยครับเมื่อเราทำการยึดเสร็จแล้วนะครับผมลักษณะงานที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยต่อมาก็ทำการนะครับผมใส่ตัวบานพับเข้าไปในตัวถังเครื่องมือของเราแบบนี้ครับก็จะใช้บานพับนะครับผมฝั่งละ2ตัวครับอันนี้ก็ทำการนะครับผม mark แล้วก็ยิงสกรูเข้าไปแบบนี้เลย บานพับก็จะเป็นบานพับ2นิ้วครึ่งครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ก็จะ ยึดไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำการติดตั้งนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมก็จะใส่บานพับเข้าไปแบบนี้ทั้ง2ตัวเลยนะครับผม ก็จะไล่ยิงไปเลยครับ การทำงานก็ไม่ยุ่งยากครับทำง่ายๆครับผมสไตล์ DIY นะครับผมใครก็สามารถทำได้ครับ สำหรับลักษณะงานที่ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับใส่บานพับเข้าไปแบบนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นการติดตั้งนะครับผมจะใส่ตัวขวานะครับผมใส่เข้าไปแบบนี้เลยผมก็จะทำการยึดไปก่อนนะครับผมเพื่อหาตำแหน่งนะครับก็จะไล่ยิงสกรูไปเลยนะครับผม อันนี้ก็ลองเดี๋ยวเราจะลองเปิดปิดครับถ้าเปิดปิดไม่ได้นะครับผมก็จะแก้ปัญหานะครับโดยการยกขึ้นเล็กน้อยครับผมแล้วก็ทำการเอาไม้ออกครับผมแล้วก็ทำการยิงรีเวทแทนนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาลองเปิดปิดให้ดูครับผมลักษณะงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับสามารถเปิดปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับการใช้งานก็ง่ายๆครับเดี๋ยวผมก็จะลองเอาเครื่องมือนะครับผมมาลองใส่ดูครับว่าจะจุเครื่องมือนะครับผมได้มากแค่ไหนครับก็จะมีตู้เชื่อมหน้ากากเชื่อมนะครับผมแล้วก็พวกดอกสว่านหินเจียอะไรประมาณนี้ครับผมก็สามารถใช้ใส่ได้หมดเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นลักษณะงานที่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับพี่ๆที่สนใจและอยากทำตามนะครับผมก็ลองดูคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆครับสำหรับพี่ๆที่ติดตามนะครับผมก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับผมครับ